ให้เธอข้างหลังยังไง โทรมาโทรมา รอรับสายเธออยู่ทุกเวลา ตอนเวลาเธอเหงาให้เธอไปดีกับเขาได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะ มีอย่างเดียวฮะที่ผมไม่ชอบ
เออ ค่ะ นั่นก็คือ
ศิลปะฮะ
<laughs> แต่เชื่อว่าวันนี้เราจะได้กำลังใจจากทุกคน
โอ้ยผมทำเต็มที่เสมออยู่แล้วนะฮะ
จริงๆคือ ถูกใจมากๆครับแล้วก็ขอบคุณมากๆเพราะว่าจริงๆเป็นคนชอบดื่มน้ำเปล่ามาก
อืม
คือดื่มเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จริงๆไม่ค่อยดื่มน้ำหวานหรือน้ำอื่นๆเท่าไรเพราะฉะนั้นก็มาในวันที่เขาอนุรักษ์น้ำโลกกันก็รู้สึกว่าถูกใจนะตรงกับใจเลยครับ
เราให้ความสนใจยังไงกับเรื่องนี้บ้างคะ
ผมให้ความสนใจกับตัวเองในเรื่องการดื่มน้ำเยอะมากๆต่อวันอะไรอย่างเงี้ยครับตอนคอนเสิร์ต
อือฮึ
Chris Element น่ะทุกคนจะเห็นเลยว่าผมดื่มน้ำตลอดเวลาแล้วก็หมดไปจนแบบ
อือฮึ
เห็นขวดเปล่าของเราอยู่เยอะมากๆแต่ว่าจริงๆมีอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าอยากจะบอกกับทุกๆคนเหมือนกันรวมถึงตัวคริสเองด้วยว่าพยายามดื่มน้ำให้หมดขวด
อืม
อย่าแบบว่าเหลือนิดเหลือหน่อยแล้วก็เปลี่ยนขวดอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเมื่อกี้ก็เพิ่งฟังเขานะเขาบอกว่าน้ำจืดเนี่ยมีแค่2%ในโลกเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นก็ดื่มกันอย่างประหยัดด้วยนะครับผมแต่ดื่มเยอะๆก็จะดีมากๆครับ
อือฮึ อืม อืมเราให้ความใส่ใจกับน้ำเปล่าค่อนข้างเยอะแล้วอยากรณรงค์อยากเชิญชวนแฟนๆยังไงบ้าง
ก็จริงต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเราขาดอาหารเนี่ย3วันเนาะถึงจะมีปัญหาแต่น้ำดื่มเนี่ยวันเดียวก็น่าจะไม่รอดแล้วนะครับผมแล้วก็ปริมาณน้ำจืดก็มีอยู่น้อยมากๆนะครับแต่ก็อยากจะรณรงค์ให้ทุกๆคนน่ะดื่มเยอะๆอย่างวันนี้นะครับ
อืม
Big C เขาลดราคาเยอะมากเพื่อให้ทุกๆคนน่ะเข้าถึงน้ำเปล่ากันได้เยอะๆน้ำดื่มกันได้เยอะๆอย่างเงี้ยครับก็เลยมาเป็นอีกหนึ่งแรงช่วยแล้วกันว่า
อืม
เชิญทุกๆคนเชิญแฟนๆนะครับเชิญ ลูกค้าทุกๆท่านอะไรอย่างเงี้ยครับมาซื้อน้ำดื่มได้เลยนะครับผมซื้อครบ300บาทฟรี30บาทก็เลยรู้สึกว่าเออก็ดีเหมือนกันครับทำให้ทุกๆคนแบบอยากจะมาซื้อน้ำกลับไปดื่มที่บ้านอะไรเงี้ยครับ
ช่วงนี้เองก็หน้าร้อนด้วยอยากให้แฟนๆดูแลสุขภาพยังไงบ้าง
โอ้โฮ ผมอ่านในข่าวเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยมีสิทธิ์สูงถึง50องศาเลยผมว่ามันเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นดื่มน้ำกันเยอะๆเพื่อทดแทนที่เราสูญเสียน้ำไปในร่างกายในแต่ละวันอะไรเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นเหงื่อหรือว่ายิ่งตอนนี้คริสออกกำลังกายด้วยก็เลยอยากจะบอกว่าใครที่ออกกำลังกายอะครับอย่าดื่มน้ำเย็นจัด อย่าดื่มน้ำอุ่นด้วยพยายามดื่มน้ำอุณหภูมิห้องเนี่ยแหละครับเพื่อทดแทนน้ำที่เราสูญเสียไปในแต่ละวันด้วยครับ
อืม
อือฮึ
อัปเดตเรื่องงานกันบ้างดีกว่าตอนนี้มีโปรเจกต์อะไรยังไงบ้าง
จ้ะ เรื่องงาน คือทุกอย่างมันดูเป็นความลับไปเสียทั้งหมดเลยนะครับผมเลยรู้สึกผมไม่รู้จะพูดยังไงดีแต่ว่าปีนี้นะครับก็จะมีโปรเจกต์ใหญ่ด้วย
อืม
เป็นโปรเจกต์ที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยครับ
ค่ะ
ก็อยากจะฝากทุกๆคนติดตามด้วยที่พยายามออกกำลังกายพยายาม
อืม
ฟิตหุ่นก็เพื่อโปรเจกต์นี้เลยครับก็ฝากติดตามด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีเดือนเมษา ที่ทาง GMMTV นะครับจะประกาศ ผลงานของปีนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ
อ่า
ไปลุ้นฝากลุ้นด้วยไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีตัวเองแค่ไหนนะครับผมยังไงก็ไปให้กำลังใจคริสที่นั่นได้นะครับแล้วก็เรื่องเพลงยังคงมีให้ติดตามกันทั้งปีเลยครับปีนี้ทั้งปีแน่นอนครับกับ
อ่า
Riser Music กับ Boss Gang ครับ
อืม เตรียมไปถึงไหนแล้วคะเรื่องเพลง
เรื่องเพลงตอนนี้เรากำหนด เราจะปล่อยอัลบั้มนะครับ
อ่า
ใช่ครับซึ่งเรากำหนดแล้วว่าอัลบั้มของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่เพลง
อ่า
ใครจะเป็นคนแต่งบ้างใครจะเป็นคนทำเพลงให้คริสบ้างอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการกระจายแล้วครับให้กับนักแต่งเพลงทุกๆท่านครับ
อืม อืม อ่า อืมจะมีเพลงใหม่ๆที่เป็นแบบ ดนตรีใหม่ๆจังหวะใหม่ๆให้แฟนๆได้ฟังไหมปีนี้
จริงๆตอนนี้ผมว่ามันจะค่อนข้างหลากหลายเพราะว่าเหมือนผมก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ด้วยว่าเอ้ยเราจะเป็น
อ่า
R&B ไปเลยหรือว่าเป็นร็อกไปเลยหรือว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็แล้วด้วยความที่เรากระจายให้กับนักแต่งเพลงหลายท่านด้วยเพราะฉะนั้นเพลงมีความหลากหลายแน่นอนครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
อืม อืม เรามีส่วนร่วมในเรื่องของเพลงยังไงบ้าง
ผมว่าผมต้องหยุดการมีส่วนร่วมกับการทำเพลงนะฮะ <laughs> เพราะไม่งั้นมันจะเงียบนะฮะ <laughs> ไม่ครับคือ เราก็ยังเราชอบแต่งเพลงเราชอบแต่งแรปเราชอบเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อันนี้คือเก็บไว้แล้วกันใช่ครับตอนนี้ผมว่าผม
อ่า
ให้พื้นที่เต็มที่กับโปรดิวเซอร์ทุกท่านดีกว่า
อืม
ใช่ครับยังไม่อยากจะเข้าไปทำอะไรเยอะเดี๋ยวมันจะออกมาแย่กว่าเดิมนะครับใช่ครับ
อืม อ่ะถึงเรื่องซีรีส์บ้าง
จ้า
พี่สิงห์มาแล้ว
ใช่ทุกคนยินดีมากใช่
ทุกคนยินดีมาก
ผมดีใจมากครับผมดีใจมากที่พี่สิงห์กลับมาใช่ครับเพราะว่าจริงๆคือต้องบอกว่าตัวเองอ่ะไม่ได้มีเพื่อนเยอะตอนอยู่ใน GMMTV อะไรอย่างเงี้ยครับก็มีแค่เนี่ยแหละคริสสิงห์ออฟกันเตนิวนี่แหละมาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตอนที่เราแยกกันเนี่ยต้องบอกว่าผมเองก็หว่าเหวเหมือนกันนะเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยเขายังไปกันเป็นแพ็คได้ไงแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าเราเนี่ย
อืม อ่า อ่า
alone ไปเดี่ยวเลยอะไรเงี้ยครับทั้งตัวคริสเองและตัวพี่สิงห์ด้วยนะเพราะฉะนั้นคือกลับมารวมกันเนี่ยคือใน
เออ
part การใช้ชีวิตเนี่ยไม่ได้เจอกันได้อยู่ด้วยกันบ้างอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าใน
อ่า
part การทำงานผมว่าตอนนี้เราทั้งคู่รู้สึกว่าเราก็ไม่ค่อยอยากจะเหงาแล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยว่ากลับมาแล้วก็รวมตัวกันเหมือนเดิมใช่ครับก็
อืม
ฝากติดตามด้วยครับถึงผลงานเดี่ยวของพี่สิงห์ด้วยนะครับ
หลายคนก็คาดหวังการ comeback ครั้งนี้ของพี่สิงห์ก็จะมีโปรเจกต์พิเศษออกคู่กัน
ครับ
มีไหม มีใน
ไม่ทราบครับ
มีเรื่องของการแบบมีการคงการคุยยังไงบ้างไหม
ผมไม่ค่อยทราบเลยครับ
เราดูมีพิรุธนะ
เราดูพี่รู้
ผมไม่ทราบจริง
เออ
พีรญาจะกลับมา comeback อย่างยิ่งใหญ่
ๆครับไม่แน่ใจเลยครับ
คือตอน
ผมไม่รู้อ่ะ
เหมือนแบบตอนที่เราแยกกันแต่ด้อมเราก็ไม่ได้หายไปไหนไงพอ
โอ้แข็งแกร่งมากฮะใช่ฮะ
ใช่พอกลับมาทุกคนก็คือแบบ
เขามี checklist หน้าเสาแกรมมี่ด้วยนะครับคือเขาจะเขียนไว้เลยว่าเหมือนบังคับผมนะฮะว่า
อ่า
ในปีนี้เขาคาดหวังอยากเห็นคริสสิงห์ทำอะไรกันบ้าง
อ่า อ่า
Friendship with คริสสิงโตเอย
เออ
ไปเล่นพาราชูทเอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าไปรายการไปเล่นเกมไปนู่นไปนี่ไปนั่นนี่คือแฟนคลับเขา checklist มาให้เยอะมากครับ
อืม
ก็หวังว่าทุก list จะได้ถูกใช้นะครับ
อืมตั้งแต่พี่สิงห์กลับมาก็คือพี่สิงห์มาเยี่ยม
ต่อให้พี่สิงห์ยังไม่ได้กลับมาเนี่ยเราก็คุยกันบ่อยมากครับเพราะว่าเราเล่นเกมกันประจำใช่ครับเราฟาดงวงฟาดงานกันเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะเวลาเล่นเกมใช่ครับ
อ่า ความคาดหวังของแฟนๆที่มีต่อ พีรญาอะไรเงี้ยพี่สิงห์เนี่ย กดดันเราไหม
เอ๊ะวันนี้เราวันอนุรักษ์น้ำโลกไม่ใช่เหรอฮะเอ๊ะทำไมเหมือนวนๆ <laughs> ก็ ผมไม่อยากให้แฟนๆทุกๆคนน่ะหวังอะไรไว้ก็อยากให้เขาสมหวังมาโดยตลอดอยู่แล้ว
อ่า
ผมอยากเห็นพวกเขามีความสุข
อืม
อันนี้ต้องบอกก่อนเลยใช่ครับเวลาเขาต้องการอะไรจากผมเนี่ยไม่ในทุกๆเรื่องเลยนะ
อ่า
ผมก็จะพยายามทำให้เสมออยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ผมจะพยายามอวยพรให้สิ่งที่ทุกๆคนหวัง เกิดขึ้นจริงครับโอ้โหยากมากเป็นการสัมภาษณ์ที่ยากที่สุดในโลกเลยฮะวันนี้ครับผม
list ที่แฟนคลับ list มาเรามี list ไหนได้ใช้ไปแล้วบ้าง เริ่มต้นจากกินข้าวไปแล้วมี list ไหนที่ใช้ไปแล้วบ้าง
กินข้าวไปแล้วเล่นเกมไปแล้ว มีอะไรอีกอะ มีอะไรบ้างนะ มันน้อยมากครับที่สำเร็จไปแล้วใช่ครับก็หวังว่าปีนี้จะสำเร็จมากขึ้นครับ
ก็จะได้เห็น moment ของภรรยามากขึ้นใช่ไหมคะ ไหม
ไหม
ก็จะดีนะ <laughs> ช่วยด้วย
อ่าโอเคโอเคให้ฝากแฟนๆติดตามผลงานของคริสเองแล้วก็พีรญาด้วยตรงนี้นะ
<laughs> ครับ ครับผมก็ผลงานของคริสเองคริสฝากไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ทั้งของพี่สิงห์ด้วยนะครับฝากติดตามงานเดี่ยวของเขาด้วยนะไม่ใช่แบบว่าจะหวังแต่คู่อย่างเดียวนะครับงานเดี่ยวของพี่สิงห์ก็จะเยอะมากหลังจากนี้นะครับมีแผนมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ
อืม
ครับผมประมาณนี้ครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ